หมดแต่โดนแล้วบอกเอาให้ไปปัดเอาแสนดีถือมาให้ไปปัดแล้ว ปึ๊บอ๋ออาหารให้ไปปัดเด้อปลา
ขอบคุณนะคะ
ในหยอนขนาด แสนดีเนาะสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาหาวิปัดครับปะเอามาถือคนละฝั่งปะอ่ะถือเอาแสนดีมาถือเอา อ่ะถือไปปะปะ เอาคนละอันถือคนละฝั่งโอ้จะถือครั้งเดียวเลยเหรอปะเก่งจังเลยปะ ถือมาเร็ว ปาดเก่งขนาดนักเลยเด้อนี่ถุงละโลพอดีนี่2 โลปะอ่ะหิ้วมาถือมาถือมาด้วยกันโอเคไปถือไปกับพ่อมา โอเคโอ้มาถือมา
โอเค
สบายดีอุ้ยปัด
สบายดีจ้า
หมดหรือยังอาหารแมวนั่น
หมดแล้ว
หมดแต่โดนแล้วบอกเอาให้ไปปัดเอาแสนดีถือมาให้ไปปัดแล้ว ปึ๊บอ๋ออาหารให้ไปปัดเด้อปลา
ขอบคุณนะคะ
ในหยอนขนาด แสนดีน้อย มาหาอุ้ยปัด
จ้า
อุ้ยปัดได้อย่างเลี้ยงแมว
เรื่องแมว
เลี้ยงแมวคือเก่าคือเดิมอ่ะแสนดีอย่าเข้าไปใกล้แสนดี
จ้า
แสนดีอย่าเข้าไปใกล้ แมวสิกัดได้
จ้า
เบิ่งแมวอุ้ยปัดนั่งเลี้ยงแมว โอ้ยลืมเอาปลั๊กอันนั้นมาให้แล้วเป็นเสียวิทยุเลยนี่ เนาะ เงินไปแล้วบัตร
หมดแล้ว
หมดแต่โดนผู้ ไปใช้ต้นเนี่ย
ใช้อันซื้อแนวกิน มื้อละเช้ามื้อแลง
มือสามมือแรง
ตอนเที่ยง
อ๋อ
จ้า
โอ้บทลืมเลยลืมซื้อเตามาให้เลยนี่
จ้า
โอ้ย
มื้อใหม่ก็ได้จ้า
มือใหม่ก็ได้เนาะ
จ้า
ลืมเลย เอานี่มาอยู่แต่เวนผมมาซื้อมาซ่อมรถกระตุก
จ้า
ซ่อมแล้วแล้วเหรอพาแสนดีมารอบเปียกเบิดเหยเล่นน้ำเหยแสนดีเปียกเบิดแส
จ้า เป็นไง
นดีเล่นน้ำ
จ้า
นี่อุดปัด หนึ่งเตาเพื่อน มุ่นอยู่ บ่ได้มีแนวมาอันนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อเตามาฝาก ลืม
ใกล้
ไปซื้อมาซื้อปัดมือนี่
อยู่บ้านมาได้ไปนะตามองไม่เห็น
อ๋อ ไม่ได้ไปไหนเลย โอ้ยอีกเดือนเดียวตัวเขาก็ อันนั้นแหละ
เดือนเดียวใกล้สิไปละ
ใกล้สิไปลอกแล้วโมเมนต์ใกล้สิไปและใกล้สิไปลอก เดือนเดียวนะให้ทุกคน
จ้า
เดือนธันวาเนาะพอดี
มกรา
แสนดีมาสิลูกมาสิ เพื่อนหนามานะคือคนหลายได้ทั้ง อ๋อ ขึ้นรถแล้วนะ วิปัดเลี้ยงแมวทุกคนเอาอาหารแมวมาให้มื่อนี้ เอาอาหารแมวมาให้วิปัด
อยากตายหลาน
หืม
ตายหลาน
ไม่ตึกละ
หลานน้อยแสนดี
หลานน้อยแสนดี โอ้ยเงินบ่เหลือเลยทุกคน
จ้า
เหลือแต่เงินลาว พูดอะเงินลาว
จ้า เออ
เหลือเงินลาวเป็นล้าน เงินไทยเบิดแหละ
จ้า
<laughs> บ่ได้ เงินไทยบ่เหลือเลยทุกคน กลับมากับเบิร์ดเกี้ยงมิลิน
จ้า
จะกลับแล้วเหรอลูก ก็เสียเงินให้พันมือใหม่ก็เด้อ
จ้า
เหลือจักบาทหรือปัด มือหน้าก็เด้อ
จ้า
เอาหัวอาหารแมวไว้หาถ้าขาดเหลืออย่างก็ไปขอในหลานเพื่อแล้วเนาะหลานเพื่อเก็บเงินไว้ให้10,000พุ่น
จ้า
ใกล้เบิดหรอเงินหมื่น
ยัง
ยังเหลือหลายอยู่ดอกเนาะตั้ง 10,000พูน
เออ เออเออ
อ๋อเบิ่งแสนดีสิกลับเหรอแสนดีกลับแล้วเหรอลูกกลับหรือยังเอาบ๊ายบายไปปัดก่อน บ๊ายบายชงจูบด้วยค่ะ ชงจูบไปปัดก่อน mini heart ด้วย ยิ้มฉวยยิ้มฉวยให้ไปกันโอเค ไปเด้อไปเด้อ โอเคทุกคนกลับแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
ละ ทำดีละดีสวัสดี
จ้า